สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ดำเนินการส่งเสริมความฉลาดรู้พิซซ่า เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครอบคลุมทุกพื้นที่ พิซซ่า หรือ Program for International Student Assessment คือการประเมินความสามารถของนักเรียนอายุ สิบห้า ปีทั่วโลก ในด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งจัดโดย Organization for Economic Cooperation and Development หรือ โอ อี ซี ดี ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบาย และเน้นย้ำให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินการส่งเสริมความฉลาดรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับการประเมินผลพิซซ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ส่งเสริมความฉลาดรู้ด้วยพิซซ่า ทุกโรงเรียนในสังกัดจำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียน มีเป้าหมายดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ที่สอดคล้องกับบริบทของตนเอง สอง ครูได้รับการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ ตามกรอบการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล พิซซ่า ซึ่งมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จำนวน ห้าพันห้าร้อยสิบเก้า คน สำนักงานเขตพื้นที่ดำเนินการวางแผนการขับเคลื่อน ยกระดับผลการประเมิน จากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล พิซซ่า สองพันยี่สิบห้า ด้วยกระบวนการ Re Five Steps เป็นการหนุนเสริมเพื่อให้เกิดความสำเร็จในทุกกระบวนการของการพัฒนาคุณภาพ โดยมีองค์ประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ Re หนึ่ง Review and Classify ขั้นทบทวนและจัดกลุ่ม สำนักงานเขตพื้นที่ดำเนินการวิเคราะห์ ทบทวนผลการดำเนินงาน สภาพปัจจุบัน ปัญหาการดำเนินการขับเคลื่อนเตรียมความพร้อมรับการประเมินพิซซ่า ในปีงบประมาณที่ผ่านมา รวมทั้งวิเคราะห์นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Re สอง Reconstruct to Goal ขั้นกำหนดเป้าหมายในการพัฒนา ดำเนินการกำหนดเป้าหมายการพัฒนา สร้างความตระหนัก และสื่อสารสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน ผ่านการประชุมวางแผนการดำเนินงานขับเคลื่อน จัดทำแผนการขับเคลื่อนและกิจกรรม จัดทำแผนการเข้าระบบ PISA Style Online Testing และ Paper-Based Testing รี สาม Real and Various Activities ขั้นดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบการประชุมอบรมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกัน ในการพัฒนาให้สอดคล้อง และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดแล้วในขั้นตอนที่ สอง จากนั้นชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด เกี่ยวกับนโยบายในการขับเคลื่อน รี สี่ Recheck and Recommend ขั้นส่งเสริมและสนับสนุน ดำเนินการโดยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียน ผลิตสื่อนวัตกรรมของตนเอง มีการนิเทศ กำกับติดตาม ผ่านช่องทางออนไซต์และออนไลน์ รี ห้า Report to Best Practice ขั้นรายงานความสำเร็จและสะท้อนผลการดำเนินการ โดยการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนนำเสนอผลการปฏิบัติที่ดีเลิศ มอบรางวัล สร้างขวัญกำลังใจ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และขยายผลสร้างเครือข่ายสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในงานมัธยม Day Soft Power อัตลักษณ์วิถีลำปางลำพูนสู่สากล นอกจากนี้ในงานยังมีการแข่งขัน PISA Challenge เพื่อส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามสิบหก ทีม ทีมละ สาม คน การแข่งขันแบ่งเป็น สอง รอบ ได้แก่รอบข้อสอบปรนัย เพื่อคัดเลือก ห้า ทีมเข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะเป็นข้อสอบรอบอัตนัย และยังเปิดโอกาสให้นักเรียนที่เข้าร่วมชมการแข่งขัน ร่วมตอบคำถาม ท้าทายความสามารถไปพร้อมๆกับผู้เข้าแข่งขัน และรับของรางวัลสนับสนุน จูงใจให้นักเรียนพัฒนาตนเองต่อไป ผลลัพธ์จากการดำเนินการส่งเสริมความฉลาดรู้พิซซ่า หนึ่ง ครูผู้สอนสามารถนำกิจกรรมจากชุดพัฒนาความฉลาดรู้ ไปบูรณาการกับแผนการจัดการเรียนรู้เดิม สอง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า